เป็นคอนเสิร์ตที่เน้นถึงพลังของมนุษย์การพยายามสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่มันหนักที่มันหนามันแน่นมัน
Strong
tough มันอยู่ได้นาน ทำกับจ๊อบอะมันมีแต่เดินหน้ามันไม่มีถอยหลังถ้าจ๊อบไม่อยู่อะ
ครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างขยายขอบเขตในทุกๆส่วนเลยสาวก็พิเศษหลายๆอย่างมันพิเศษอะ
วันนี้เราอยู่กันที่ Thunder Dome เมืองทองธานีนะครับ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Human Power ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยกับพี่มือกีตาร์ของวง LOMOSONIC นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับพี่เขากันนะครับ ว่าในวันนี้เนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ พี่ป้อมสวัสดีคร
ครับ
ับ แล้วก็พี่จ๊อบ อุ้ย พี่จ๊อบอีกแล้วเหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
โอ้ย
รันวงการ
อีกแล้ว พี่จ๊อบอีกแล้ว
ใช่
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเทปนี้ขออนุญาตเป็นนั่งนะครับ เพราะว่าพี่ๆทีมงานเขาซ้อมโชว์กันอยู่ใช่ไหม
เขาวิ่งกันอยู่
ก่อนที่ผมจะมาคุยกับพี่จ๊อบนะ
อืม
พี่ป้อมครับ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบเท่าไหร่ฮะ
ใช่ โหในรอบน่าจะห้าหกปีแล้วนะครับที่ไม่ได้จัดกันจริงจังเพราะว่าโดนโควิดกินไปสามปีแล้ว
โอ้ ครับ อ๋อด้วยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงตัวคอนเสิร์ตก่อนว่า ในธีมเนี้ยครับ LOMOSONIC เนี่ยวางคอนเซปต์วางธีมเวทีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ชื่อคอนเสิร์ต Human Power ครับ
Human Power
Human Power ก็จะแบบเน้นสถาปัตยกรรมเนี่ยอย่างเวทีมันจะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆเป็นแบบว่าแนว
ครับ อ๋อ
brutalist ครับคือมันจะเป็นเหมือนปูนเปื่อยๆแล้วก็ใหญ่ๆทุกอย่างเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เอ่อเน้นถึงพลังของมนุษย์การพยายามสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่มันหนักที่มันหนามันแน่นมัน
Strong
tough มันอยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในปีมันก็จะมีอย่างที่เห็นน้องๆ performer ที่จะแบบวิ่งไปวิ่งมาเป็นแบบสิบ
ครับ
ยี่สิบ สามสิบชีวิตที่แบบใช้พลังมนุษย์เป็นหลักอะครับในการเป็นเป็นแกนขับเคลื่อนธีมมันเลยชื่อ
โอ้
Human Power ครับก็เป็นเหมือนว่าใช้พลังมนุษย์เยอะใช่
อืม เป็นการแบบสื่อสารกับคนดู
ใช่ครับแบบว่ายุคนี้มันก็เป็นแบบ digitalize ไปกันไปหมดไหนก็ใช้ระบบแบบดิจิตอลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแกนมันก็ยังอยู่ที่มนุษย์อยู่ดี
อ่าครับ ครับ อืม
ก็เลยใช้ธีมประมาณนี้ละกัน
คนที่แบบซื้อบัตรมานี่คุ้มค่าแน่นอนกับแสงสีและเวทีเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ทีนี้มาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันบ้างดีกว่าครับ
ได้ครับ
เริ่มจากกีตาร์ก่อนเลยครับกีตาร์นี่เป็นอะไรบ้างครับพี่
กีตาร์มีสี่ตัวครับ
ครับพี่อ๋อสี่ตัว
คือ คือผมจูนสายไม่เหมือนปกตินิดนึงก็จะเป็นจูนเป็น E G D G D E เหมือน Open G แหละครับเหมือน Open G อะไรอย่างเงี้ยจูนเป็น
ครับ
Open G แบบผมนะสามตัวแล้วก็จูน
ครับ
Standard ตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Asato ครับเล่นเป็นตัวหลักเลยเล่นไปประมาณสักสามสิบเพลงเป็นหลักได้แล้วก็อีกที่เหลือก็จะกระจายกระจายใช่
ครับ ไม่ทราบว่าคอนนี้กี่เพลงนะครับพี่
สี่สองครับสี่สิบสอง
สี่สิบสองเพลง
ตามอายุครับเลขสี่
อ๋อ
เลขสี่ถ้าวันไหนอายุหกสิบเดี๋ยวเล่นหกสิบเพลง
เดี๋ยวก่อนในส่วนของกีตาร์เนี่ยคือสี่ตัวกับสี่สิบสองเพลง
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของเอฟเฟกต์ล่ะครับพี่
เอฟเฟกต์มีตัวเดียวเลยครับก็คือเป็น Quad Cortex ครับเป็นตัวหลักใช้ตัวนี้เป็น
พอ
volume เฉยๆ
ครับพี่
ตัวนี้เป็น wireless ครับมินิมอลมากคือผมแบบ
อ่ะ อ่า
น้อยๆเลยใช่มีคาด
ได้
capo อีกนิดหน่อย
อ๋อพี่ป้อมครับเดี๋ยวแม็กขออนุญาตฟัง sound ที่ใช้ในคอนจริงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเล่นเพลงนี้เลย
ได้เลยครับพี่
เปลี่ยนกีตาร์แป๊บ ดาวดีว่ะ
โอ้โห
เออศาสดา
Preset หนึ่งก็เป็นของเพลงนั้นๆไปเลยครับแต่ละเพลงก็จะมีใช้ท่อนไหนเป็นพิเศษก็จะแบบสี่
อ๋อ
scene ห้า scene หก scene กันแล้วแต่เพลงเลย
ผมชอบ sound ตอนที่แบบ picking กับ ambient ตอนที่พี่ป้อม
อืมเสียงคีนนะครับ
แล้วพี่ป้อมเล่น harmonic อะ
เวิงวางอ่ะ
ปิ๊งมาก
เวิงวาง
ปกติที่ผมจะได้ยินอะมันส่วนใหญ่กีตาร์มันจะกุด
ใช่ใช่
มันจะจมแต่นี่คือแบบยังมีความแบบเสียงสาย
ใช่ครับ
string มันออก มาเออ
harmonic harmonic ใสๆ
ใช่ย่านแหลมๆมันยังออกมาอยู่เลย
มันเหมือนแบบ
มีความเป็น layer อยู่อะพี่
เออไอ้นี่มันอยู่ผิวเลยอ่ะ
อ่า
เออ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บเลย เหมือนผิวน้ำอะไรเงี้ย ด
ใช่
ี
ใสมาก ก็ตอนนี้เราต้อง move มาตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่า
ใช่ เมื่อกี้แดนเซอร์ใช้ใช้เวทีกัน
นะครับ ใช่ครับโอเคครับต่อจากเมื่อกี้เลยจากที่แบบได้ลองฟัง sound ต่างๆอันนี้ก็คือปรับกันยาวนานแค่ไหนครับพี่
ไม่นานนะครับ คืองานงานที่เราเราเจอกันนะมันไม่ได้ยากเนาะ
อืม ครับ
แล้วมันเยอะ แล้วมันค่อนข้างค่อนข้างด่วน ผมโทรหาจ๊อบวันนี้วันที่เอ่อสิบเก้าพรุ่งนี้ยี่สิบเราเล่นละ
ครับ
ผมโทรหาจ๊อบให้มาวันที่หนึ่ง
อ่า
หนึ่งเออใช่ใช่หนึ่ง
มาวันที่หนึ่ง ก็คือเรามี process ปรับกีตาร์จนถึงวันงานอยู่ ยี่สิบ วัน แต่ว่าจ๊อบเองก็คิวทอง
ครับแน่นมาก
ก็จะใช่ก็มามาเว้นมาเว้นมาเว้น แต่ว่าในช่วงแรกเราก็วางแผนที่ทำงานด้วยกันอะว่าครั้งแรกเริ่มแรกเราต้องก่อมันให้แบบสมบูรณ์ที่สุดให้มันแข็งแรงก่อนสี่สิบสอง
ครับ ครับ
เพลง ผมไม่ให้น้องที่ชื่อน้องต้นนะครับเป็นเด็กวงก็คือพี่จ๊อบมาวันที่หนึ่งแล้วพี่จ๊อบก็สร้าง
ครับ อืม
preset ที่แบบว่าค่อนข้างสมบูรณ์เป็น chain chain ที่สมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์แบบสำหรับผมอะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ให้น้องต้นเนี่ยไปสร้าง
ครับ
pre ไอ้สร้างแบงค์เพลงอะสี่สิบสอง เพลงแล้วก็หยอดอ่า pre สิ่งที่พี่จ๊อบทำเก็บเอาไว้อะหยอดตาม scene ต่างๆให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ผมก็เอามาลองวันแรกที่เข้าไปในห้องซ้อมที่ที่แกรมมี่ครับเพื่อจะลองมาวงก็คือวันที่สี่แล้วเราก็เริ่ม
ครับ
test run เรา run through กันเลย
ครับ
พี่จ๊อบก็อยู่เลยก็เลยได้ลองดูว่าอ๋อแต่ละอันมันขาดอะไร
อืม
ผมก็ใช้วิธีการแบบว่าจดเอาอะครับ
ครับ
อืมแล้วก็บอกเขาว่าขาดเหลืออะไรแล้วไม่ปรับผมมีกระดาษอยู่อันหนึ่งแล้วก็แปะไว้อยู่ที่อ่านโน้ตพอเล่นแล้วก็จิ้มพอไอ้จิ้มที่จิ้มเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนอะไรวะกระดานผีถ้วยแก้วอะ
อืม
<laughs> มันก็จะบอกว่าอันนี้เอาเสียงแหลมขึ้นเอาเสียงนี้ลงชี้ตรงไหนมันจะเป็นคำสั่งหมดเลยครับ
อ๋อ อา อ๋อ แล้วพี่จ๊อบก็คือ
แต่แต่พี่จ๊อบจะแปลง
หมุนสดหมุนไป
อ๋อ
ใช่
เหมือนเหมือน
หมุนจนกว่าจะพยักหน้า
อา
ใช่
โอเคโอ
เหมือน
โอเคก็
เคโอเค
เหมือนกดคีย์บอร์ด
save ใช่
แต่ว่าพี่จ๊อบเป็นแบบคนแบบ
ใช่
operate
เป็น เอ ไอก็คือพอ
อา เอไอ
process เป็นอย่างเงี้ยการปรับมันก็ค่อนข้างราบรื่นมากเพราะว่าพี่จ๊อบเขาก็ฟังสดปรับสดผมก็
อืม
approve สดๆเลยอันไหนผ่านแล้วก็เราก็เลยมีเป็นระบบเอกสารกัน
ครับ
ระบบเอกสารสร้างกันเฉพาะงานนี้ใช่ครับมันมีเวลากระชั้นอ่ะวันไหนไม่บอกพี่จ๊อบอันนี้นะขึ้นขึ้น
อย่างงั้นเลย ครับ
gain gain ขึ้นเอาขึ้นเขาก็เขาก็จะปรับอ่ะอันไหนที่ทำแล้วแล้วผมไม่ได้พยักหน้ามันต้องข้ามไปเพลงถัดไปเขาก็จะวงเป็นวงกลมไว้
อืม
รอผมกลับมาตรวจแล้วติ๊กถูก
อืม
แต่อันไหนผมแบบโอเคโอเคเขาจะติ๊กถูกเลยมันจะมีแบบทำแล้วกับทำแล้วและแอปพูฟแล้ว
อ่าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย process ก็จะ run ไปเรื่อยๆ
เพลงมันเยอะไม่งั้นถ้าถ้าแบบมาคุยกันสดๆแล้วมันมันมันข้ามแล้วผมว่ามันข้ามเลยมันลืมแก้
อืม อืม
ใช่
แน่นอนอ่ะ
อืม
ทำทีละซีนก็ไม่ไหว
ครับ
ก็เลยใช้วิธีการ run through อย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปแก้ไปแก้ไปแต่มันก็จะมีที่พี่จอบอะสมมติผมสั่งคำสั่งออกคำสั่งไปสัก สามสิบสี่สิบ อันที่ประขอแก้อาจจะแก้เดี๋ยวนั้นไม่ได้หลายอัน
อืม
อืม
ก็จะถูกพอจบการซ้อมปุ๊บก็จะมากลางแล้วก็มานั่งดิวว่ายังเหลืออะไรแล้วก็ยกไปแก้กันเป็นพิเศษมีเรากลับตีสองด้วยกันอยู่
อยู่หลายวันอยู่
สามสี่ วัน
<laughs> หลายวันอยู่
การซ้อมมีสาม week ครับ week แรกผมกลับตีสองกันเกือบทุกวันเลย
ใช่ใช่ adjust เรื่องนี้แหละครับให้
อยู่กับจ๊อบ
ครับ
มันจบ
พี่จ๊อบก็อยู่กันด้วยยาว
ยาวเลยครับ
เอาอย่าง
ๆ อย่างเงี้ยพี่จ๊อบคือถือ ถือว่าแบบช่วยได้มากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
โอ้ยพี่จ๊อบไม่เสร็จแล้วครับ <laughs> มากไหมก็เป็นแก่นแหละครับ
อ๋อ ทำเป็นแก่น โอ้โฮ อยู่ตรง เป็นแกนเลยว่างั้น
ก็นั่นแหละครับผมก็เข้าใจนักเล่นนะในมุมของนักเล่นมันจึงควรจะเอาจิตใจไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องโชว์
อืม
ใช่
เรื่องของเพลงเรื่องของการเล่น
ครับ
ใช่
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พูดเองว่าถ้าเขาต้องเล่นด้วยปรับไปด้วยเขาก็ทำ sound ได้ไม่ได้อย่างนี้หรอก
ครับ
ผมก็เห็นด้วยครับผมเองก็เป็นเหมือนกันถ้าแบบเล่นไปด้วยแล้วนั่งปรับไปด้วยมันก็แบบไม่เสร็จนะจริงๆบอยก็บอกว่าไม่
อืม ครับ ใช้เวลานานไปสองเท่าสามเท่า
ใช่โอ้ยอาจจะมากกว่านั้นอีกเนาะสำหรับผมใช่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ได้พี่จ๊อบเข้ามา ก็คือพี่ป้อมสามารถที่จะโฟกัสของโชว์ได้
ก็ระหว่างเล่นอยู่เราฟังเพื่อนเราฟังเพื่อนที่ที่เล่นแล้วเราก็เล่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยของเรายังสู้ไม่ได้ในหัวเราก็ตีโจทย์ได้แล้วว่ามันคือตรงไหนวะขาดแหลมผมก็ชี้ไปที่กระดานแหลม
ครับ อืม
boost เพิ่มแหลม
ถ้าเพิ่มมาแล้วใช่ก็ใช่
ถ้าใช่พยักหน้าถ้าจ๊อบไม่อยู่อ่ะ
อ่า
ครับ โอ้โฮ
อืม
ผมผมว่า
จะไปจดตอนไหนกูจะจำตอนไหนวะ
อาจ อาจ อาจจะแบบหลังยอกด้วยไหมครับพี่ก้มเงย
ใช่
ก้มเงย
เพราะ process เมื่อกี้มันมีจดมีจำแล้วมีแก้แก้เสร็จมันต้องมาทดลองอีกอะแต่อันนี้คือถ้าจอปรับสดปุ๊บผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นแล้วก็
อืม ครับ
อืมอืม
blend ไปกับ sound ของวง
อะฮะ
real time ผมก็รู้เลยว่าถ้าของใช้ได้ ตอนนี้แปลว่าวันพรุ่งนี้ก็จะใช้ได้
อืม
ผมก็กด
ใช่
approve
อา
แล้วพออันเนี้ยพอกด approve มันก็จะแบบที่เรียกว่าอะไรหลับสนิทอะไม่ต้องกลับมานั่งแบบ
ครับ
มันจะไม่เหมือนที่แบบว่าเราทำสี่สิบเพลงปั้นมาอย่างดีอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม ครับ
แล้วพอไปเจอกับวงไอ้ที่ไม่เหมือนที่คิด <laughs> สักกับเพลงแล้วก็ต้องรื้อทั้งแผงหมด อันเนี้ยทำกับจ๊อบอะมันมีแต่เดินหน้า
อืม
มันไม่มีถอยหลังเออ week แรกอะมันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วนะ
อุ๊ยเร็วนะ
week แรก week แรกใช่ได้แปดสิบแล้ว week สองก็เลยก็ก็แก๊กแก๊ก
เร็วมาก
week สามจ๊อบไม่มาเลย
สามวันสุดท้ายนี่
<laughs>
จ๊อบมา
ไม่ได้มาเลยมาโผล่ที่นี่เลย
จ๊อบมาโผล่นี่เลยเมื่อกี้จ๊อบก็ไปช่วยผม
หน่อย
สอง
ทำ
ครับ
ซีนเนาะ
มีห้านาทีจบหมดแล้ว
อาอ๋อ เป็นซีนแบบว่าเอาไว้แบบเปลี่ยนเร็ว ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่?
นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเติมหรอกครับ
ทำ compress
เพิ่มอาการ compress ความคมชัดนิด
ครับ
ใช่ครับใช่
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่จดกันไว้นิดเดียว
เล็กน้อยมากไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ
<laughs> คืองานที่มันต้องทำเป็นระบบระเบียบแบบเนี้ยเพราะว่าพี่ป้อมมาใช้แบบผมคือ
ครับ
preset อะใช้สำหรับเพลงเพลงนั้น
อืม ๆ
ไม่ได้เป็นแบบกีตาร์ตัวนี้แล้วใช้ preset เดิมยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อาไม่น่าล่ะ สี่สิบกว่า Preset
ใช่สี่สิบสอง preset ก็คือทุกเพลงก็จะมีเสียงของเขาและก็ไม่ได้
อา ครับ
ใช่
หมายถึงเปลี่ยน amp นะ
ครับ
ใช้ amp กับลำโพงเดิมแต่ว่าแค่แบบมีมีเสียงพิเศษของเขาอยู่แต่ละซีนแต่ละท่อนอยู่
อืม อ๋อ ครับ แล้วแต่ model อะไรงี้
ใช่ผม
อาจจะเพิ่ม
ผม
Modulation อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่คือผมค่อนข้างจะเล่นอะไรที่มันตั้งแต่เบาสุดไปจนหนักเนาะ
Dynamic กว้าง
ใช่กว้างครับเล่น ambient เล่นคอร์ดเล่น
ครับ อืม
picking เล่นไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ boost มีโซโล่ม
ครับ
ีอ่า rhythm มีไอ้ที่เป็น post rock ที่เราแบบว่าเสียงแตกก็ใส่
อา
reverb ใส่ delay เข้าไปอีกสาดคอร์ดปั่นเป็นโดรนนะครับ
ครับ
มีทุกรูปแบ้บ
คุ น ๆ แล้วในส่วนของ output ล่ะครับ มีท่ายากพิสดารยังไงไหมครับพี่?
พี่คนนี้สร้าง output ให้ผมครับ
อ๋อ
Output เป็นไงบ้างครับพี่จ๊อบเล่าหน่อย
output ก็เหมือนเหมือนทุกงานครับ รับโจทย์จากนาซาวครับ
อืม
อันนี้พี่ดีมผมก็คุยกันตอนแรกว่าเออมิติเสียงต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เอาก็เลยวางแผนเป็น
อืม
R dry หนึ่ง wet สองเพื่อให้พี่ป้อมได้
ครับอืม
ambient ที่เต็ม full เวที
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเสียง dry ก็จะถูก
ได้หนึ่งไปสอง
pan ได้อิสระตามที่ตำแหน่งที่พี่ป้อมยืนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับอืมเขาเรียกเหมาะสมกับวงด้วยเนาะ เพราะกีตาร์ สองอืม
ใช่
โอเค ผมว่าวันนี้ได้รับความรู้มากมายนะครับ ไม่ว่าแบบวิธีการทำงานของพี่ป้อมกับพี่จ๊อบที่ co กันยังไงนะครับ วันนี้รบกวนพี่ป้อมช่วยฝากอะไรกับคนที่ดูคอนเสิร์ตหน่อยครับ
โอ้ถ้าได้ดูคอนเสิร์ตก็ฝากสังเกต sound กีตาร์ผมหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเล่นกีตาร์มา sound ยังไม่เคยดีเท่านี้เลยนะ
อืม
หมายถึงว่าตั้งแต่เราย้ายจากเกียร์อนาล็อกอะอนาล็อกอะมันมันค่อนข้างโอเคในแบบของมันนั่นแหละแต่พอย้ายมาใช้เป็นดิจิตอลมาได้ก็หลาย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 ยี่ห้อหลายตัวนะเออผมชอบ
ครับ อืม ครับ
Quad Cortex ที่สุดนะแต่ว่าอยู่กับผมมาสองปีอะ
อืม
Quad Cortex อะผมก็ยังรีดไม่สุดพูดตรงๆคือไม่รู้วิธีรีดด้วยผมบอกจ๊อบแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จจากอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปเรียนหน่อยเรียนปรับสักหน่อยจะได้เกิดอะไรแก้กันเองได้ด้วยเปิดโลกครับเปิดโลกเปิดโลกก็โดยภาพรวมคือมันดีขึ้นเยอะฝากถึงแฟนเพลงที่มาดูครับหวังว่าจะสนุกกับโชว์เพราะว่าเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างรัดกุมแล้วก็ใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างเต็มที่เหมือนกันบนเวทีจะมีอย่างอื่นนอกจาก
อา ครับอ๋อ <chuckles> ครับ อืม
sound กีตาร์นอกจากนักร้องนอกจากแบบว่าแค่วงอย่างเดียวด้วยนะมันจะมี performer มี lighting มี stage design อันเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างจะขยายขอบเขต ในทุกๆส่วนเลย คือเวทีก็พิเศษ สาวก็พิเศษหลายๆอย่างมันพิเศษอะยังมีเวทีพิเศษอีกด้วยนะ คือมีเวทีใหญ่แล้วมีเวทีเล็กที่เล่นกับพื้นอีก
โอ้
ทุกอย่างมันเหมือนกับจะขยายออกไปอะครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ป้อมนะครับ แล้วก็พี่จ๊อบมากๆนะครับ
คร
ที่มาแชร์นะครับ
ับ
ขอบคุณมากครับ
เรื่องราวดีๆ ให้กับน้องๆทางบ้านนะครับที่อยากจะรู้ว่าเออทางวง
ครับ
LOMOSONIC เนี่ยปรับ sound ยังไงทำงานยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ